สวัสดีค่ะ คลิปนี้จะชวนมาทำกล้วยน้ำว้าเชื่อม เคล็ดลับทำให้กล้วยสีแดงสวย พร้อมบอกวิธีเลือกกล้วยทำออกมาให้กล้วยนุ่มไม่แข็ง และสูตรที่ให้ในวันนี้ไม่ใช้น้ำปูนใสค่ะ วิธีทำไม่ยาก ไปเริ่มทำกันเลยนะคะ ในขั้นตอนแรกเราก็จะมาเตรียมในส่วนของกล้วยน้ำว้าก่อนค่ะ ในวันนี้เราใช้เป็นกล้วยน้ำว้าที่สุกกำลังดี ในส่วนของกล้วยน้ำว้าแนะนำให้ใช้เป็นกล้วยน้ำว้าที่สุกกำลังดี ไม่แนะนำให้ใช้เป็นกล้วยน้ำว้าที่สุกงอม หรือว่าสุกห่ามเกินไปนะคะ ถ้าใช้กล้วยน้ำว้าที่สุกห่ามเกินไป เวลาเชื่อมกล้วยออกมา ก็จะมีลักษณะที่แข็ง และถ้าใช้เป็นกล้วยน้ำว้าที่สุกงอม ก็จะทำให้เนื้อกล้วยของเราเละค่ะ แต่ถ้าใช้เป็นกล้วยน้ำว้าที่สุกกำลังดี ก็จะทำให้เนื้อกล้วยของเรามีความนุ่มหนึบหนับข้ามวันค่ะ อันนี้คือเคล็ดลับสำคัญเลยนะคะสำหรับวิธีการเลือกกล้วยน้ำว้ามาทำกล้วยเชื่อมค่ะ โอเคค่ะ พอเราตัดหัวตัดท้ายกล้วยเสร็จนะคะ เราก็จะนำไปเทน้ำทิ้งค่ะ จากนั้นเราก็จะนำกล้วยน้ำว้าไปต้มกันเลยค่ะ และในขั้นตอนนี้เราก็ได้ตั้งน้ำรอจนร้อนเดือดดีแล้วนะคะ ส่วนไฟที่ใช้ก็ใช้เป็นไฟแรงค่ะ จากนั้นก็ใส่เกลือลงไปด้วย ในขั้นตอนนี้เราจะใส่เกลือลงไป เพื่อทำให้กล้วยของเราไม่ดำค่ะ พอใส่เกลือลงไปเสร็จเราก็จะทยอยใส่กล้วยลงไปต้มค่ะ ในสูตรที่ให้ในวันนี้นะคะ เราจะใช้เป็นวิธีต้มกล้วยก่อนนะคะ กล้วยของเราจะได้ไม่เละไม่ดำ พอใส่กล้วยลงไปหมดแล้วนะคะ จากนั้นเราก็จะนำฝาหม้อมาปิดไว้ แล้วก็ต้มต่อ 30 นาทีค่ะ ในช่วงที่รอให้กล้วยต้มครบเวลา เราก็จะมาเตรียมในส่วนของน้ำเปล่าไว้สำหรับแช่กล้วยค่ะ ในวันนี้เราใช้เป็นน้ำเปล่าธรรมดา ใครจะใช้เป็นน้ำเย็นจัดก็ได้ค่ะ ตอนนี้เราก็ได้ต้มกล้วยครบเวลาแล้วนะคะ กล้วยของเราก็สุกดีแล้วค่ะ จากนั้นเราก็จะปิดแก๊ส พอปิดแก๊สเสร็จนะคะ เราก็จะนำกล้วยไปแช่ไว้ในน้ำเปล่าที่เราเตรียมไว้ค่ะ เดี๋ยวในขั้นตอนนี้เราจะนำกล้วยลงไปแช่ไว้ในน้ำเปล่าที่เราเตรียมไว้ เพื่อให้กล้วยของเราได้คลายร้อนเร็วค่ะ ตอนนี้เราก็ได้แช่กล้วยจนคลายร้อนดีแล้วค่ะ จากนั้นเราก็จะนำกล้วยไปเทน้ำทิ้ง แล้วก็นำกล้วยมาปอกเปลือก เสร็จแล้วเราก็จะนำกล้วยของเรานะคะ มาหั่นให้เป็นชิ้นค่ะ ส่วนขนาดของชิ้นกล้วยนะคะ ใครที่ชอบชิ้นเล็กชิ้นใหญ่ประมาณไหนก็หั่นได้ตามความชอบเลยนะ ส่วนของเราก็จะตัดแบ่งครึ่ง2ชิ้นแบบนี้ค่ะ และในช่วงที่เราปอกกล้วยนะคะ ถ้าสังเกตว่ามีเส้นใยของกล้วยแบบนี้ก็แนะนำให้ดึงออกให้หมดเลยนะคะ โอเคนะ เดี๋ยวในขั้นตอนนี้เราจะปอกกล้วยให้เสร็จ จากนั้นค่อยมาดูกันค่ะ ตอนนี้เราก็ได้หั่นชิ้นกล้วยเสร็จแล้วนะคะ ก็จะได้ประมาณนี้เลย จากนั้นเราก็จะมาเริ่มทำกล้วยเชื่อมกันเลยค่ะ ส่วนผสมทั้งหมดก็จะมีประมาณนี้เลยนะคะ จากนั้นก็ตั้งกระทะ เสร็จแล้วก็ใส่น้ำเปล่าลงไป ในขั้นตอนนี้เราก็ได้เปิดไฟแล้วนะคะ ใช้เป็นไฟกลาง จากนั้นก็ใส่ใบเตยมัดลงไปค่ะ น้ำตาลในวันนี้เราใช้เป็นน้ำตาลทรายแดงนะคะ เพราะจะช่วยทำให้กล้วยของเรามีสีแดงที่สวยงามค่ะ ในส่วนของความหวานนะคะ ก็สามารถปรับได้ตามความชอบ เสร็จแล้วใส่เกลือป่น ในขั้นตอนนี้เราจะใส่เกลือป่นลงไปด้วยนะคะ จะได้ช่วยตัดรสชาติหวานให้มีความอร่อยกลมกล่อมค่ะ พอใส่ส่วนผสมลงไปครบ จากนั้นเราก็จะคนให้ตัวน้ำตาลทรายละลายดีค่ะ ในขั้นตอนนี้เราก็ได้ตั้งน้ำมาจนร้อนเดือดแบบนี้แล้วนะคะ จากนั้นเราก็จะปรับมาใช้เป็นไฟอ่อนค่ะ เสร็จแล้วก็เทในส่วนของกล้วยนะคะลงไป ในขั้นตอนนี้ขอย้ำเลยนะคะ จะต้องปรับมาใช้เป็นไฟอ่อนเท่านั้น เพราะการที่เราใช้เวลาต้มกล้วยนานนะคะ จะทำให้กล้วยของเรามีความนุ่มหนึบหนับไม่แข็งค่ะ พอใส่กล้วยลงไปเสร็จนะคะ เราก็จะนำฝาหม้อมาปิด จากนั้นก็ต้มไปจนกว่าน้ำจะแห้งกว่านี้ค่ะ ในขั้นตอนนี้แนะนำให้หมั่นสังเกตเอานะคะ ตอนนี้เราก็ได้ต้มกล้วยมาประมาณ 40 นาทีนะคะ จากนั้นเราก็จะมาเปิดดูค่ะ ก็จะสังเกตว่าน้ำเริ่มแห้งแบบนี้แล้วนะคะ จากนั้นเราก็จะตักในส่วนของใบเตยออกค่ะ เสร็จแล้วก็กลับด้านกล้วยนะคะ นำกล้วยที่อยู่ด้านล่างขึ้นมาด้านบนค่ะ แล้วก็นำกล้วยที่อยู่ข้างบนลงไปข้างล่างค่ะ เสร็จแล้วเราก็จะนำน้ำมะนาว1ลูกนะคะ มาบีบใส่ลงไปค่ะ อันนี้คือเคล็ดลับสำคัญเลยนะคะ ที่ทำให้กล้วยของเรามีสีแดงที่สวยงามค่ะ เดี๋ยวในขั้นตอนนี้เราจะบีบน้ำมะนาวใส่ลงไปให้หมดค่อยมาดูกันค่ะ พอบีบน้ำมะนาวลงไปเสร็จนะคะ เราก็จะคนให้ส่วนผสมเข้ากันดีค่ะ พอคนจนส่วนผสมเข้ากันดี จากนั้นเราก็จะนำฝาหม้อมาปิด แล้วก็ต้มไปจนกว่าน้ำจะแห้งกว่านี้ค่ะ ในขั้นตอนนี้แนะนำให้หมั่นสังเกตเอานะคะ พอเราต้มมาประมาณ 5 นาทีนะคะ เราก็จะมาเปิดดูค่ะ ตอนนี้น้ำก็เริ่มงวดเริ่มแห้งแล้วนะคะ จากนั้นเราก็จะคนอีกหนึ่งรอบ เพื่อเป็นการกลับด้านกล้วยค่ะ ก็จะนำกล้วยที่ล่างขึ้นไปด้านบนแบบนี้นะคะ แล้วก็นำกล้วยที่อยู่ข้างบนลงไปข้างล่างค่ะ พอกลับด้านกล้วยเสร็จนะคะ เราก็จะนำน้ำเปล่ามาเทใส่ลงไปผสมอีกหนึ่งรอบค่ะ ก็ใส่ลงไปให้ท่วมกล้วยนะคะ ในส่วนของน้ำเปล่าก็จะไม่ตายตัวนะคะ ก็ให้เราใส่ลงไปให้ท่วมกล้วยประมาณนี้ก็พอค่ะ จากนั้นก็ปิดฝาหม้อ แล้วก็ต้มต่อจนกว่าน้ำจะเดือดขึ้นมาค่ะ ตอนนี้เราก็ได้ต้มกล้วยรอบที่2ครบ 30 นาที จากนั้นเราก็จะมาเปิดดูค่ะ ก็จะสังเกตว่าน้ำเริ่มงวดแห้งแบบนี้แล้วนะคะ จากนั้นเราก็จะมากลับด้านกล้วยค่ะ ในขั้นตอนการกลับด้านกล้วยนะคะ ก็ให้เราทำเหมือนเดิมนะ นำกล้วยที่อยู่ข้างล่างขึ้นไปข้างบน นำกล้วยที่อยู่ข้างบนลงไปข้างล่างค่ะ เสร็จแล้วก็ใส่น้ำเปล่าลงไป ในส่วนของน้ำเปล่านะคะ เราจะเติมใส่ลงไปจนกว่ากล้วยของเราจะได้สีแดงสวยค่ะ พอใส่น้ำลงไปเสร็จนะคะ เราก็จะปิดฝาหม้อ แล้วก็ต้มต่อจนกว่าน้ำจะแห้งงวดกว่านี้ค่ะ โอเคนะ ในขั้นตอนการต้มกล้วยก็ให้เราทำเหมือนเดิมค่ะ ต้มไปจนกว่าน้ำจะแห้งงวด พอน้ำแห้งงวดนะคะ ก็ให้เรากลับด้านกล้วยค่ะ นำกล้วยที่อยู่ข้างบนลงไปข้างล่าง นำกล้วยที่อยู่ข้างล่างขึ้นไปด้านบน เสร็จแล้วก็ให้เราเติมน้ำเปล่า จากนั้นก็ปิดฝาหม้อต้มไปจนกว่าน้ำจะแห้งงวดค่ะ ในช่วงที่เราเชื่อมกล้วยให้ได้ที่เราก็จะมาทำในส่วนของน้ำกะทิกันค่ะ ส่วนผสมทั้งหมดก็จะมีประมาณนี้ จากนั้นก็ตั้งกระทะ เสร็จแล้วก็ใส่น้ำเปล่าลงไป ในวันนี้เราใช้เป็นกะทิกล่องสำเร็จนะคะ ก็จะมีความเข้มข้น เราก็จะใส่น้ำเปล่าลงไปผสมด้วยค่ะ ใส่กะทิลงไปเสร็จเราก็จะใส่แป้งข้าวโพดค่ะ ถ้าใครไม่มีก็สามารถใช้เป็นแป้งข้าวเจ้าแทนได้ค่ะ สาเหตุที่ต้องใส่แป้งข้าวโพดลงไป ก็เพื่อต้องการให้น้ำกะทิมีความข้นหนืดค่ะ เสร็จแล้วใส่เกลือ ในขั้นตอนนี้แนะนำอย่าเพิ่งเปิดไฟนะคะ เราจะต้องคนให้ตัวแป้งละลายก่อนค่ะ เพราะถ้าเราไม่คนให้ตัวแป้งละลายก่อนเปิดไฟ ก็จะทำให้แป้งของเราจับตัวกันเป็นก้อนค่ะ โอเคนะ เดี๋ยวในขั้นตอนนี้เราก็จะคนไปจนกว่าตัวแป้งของเราจะละลายดี จากนั้นค่อยมาดูกันค่ะ ตอนนี้เราก็ได้คนจนตัวแป้งละลายดีแล้วนะคะ จากนั้นเราก็จะเปิดไฟ ในขั้นตอนนี้เราจะใช้เป็นไฟอ่อน แล้วก็ใส่ใบเตยมัดลงไปต้มรวมกันจะได้ช่วยเพิ่มความหอมค่ะ ในขั้นตอนนี้แนะนำให้คนตลอดเวลาอย่าหยุดมือ ถ้าหยุดมือจะทำให้ตัวแป้งจับตัวกันเป็นก้อน ตอนนี้เราก็ได้ต้มน้ำกะทิมาจนใช้ได้แล้วนะคะ ลักษณะก็จะมีความข้นหนืดแบบนี้เลยค่ะ และในขั้นตอนนี้กลิ่นน้ำกะทิก็หอมขึ้นมาชัดเจนแล้วนะคะ ในส่วนของตัวแป้งก็สุกดีแล้วค่ะ จากนั้นเราก็จะปิดแก๊สแล้วก็ยกออกไปพักไว้ให้คลายร้อนค่ะ ตอนนี้เราก็ได้ใช้น้ำเปล่าเชื่อมกล้วยมา4รอบนะคะ สีกล้วยของเราก็จะมีความเข้มขึ้นมาแบบนี้เลยค่ะ ตอนนี้เราก็ได้เชื่อมกล้วยมาจนได้สีเข้มตามต้องการแล้วนะคะ จากนั้นเราก็จะปิดแก๊สค่ะ หรือในขั้นตอนนี้นะคะ ถ้าใครที่ต้องการกล้วยสีเข้มกว่านี้ก็สามารถเติมน้ำเปล่าลงไปได้ค่ะ แล้วก็ต้มไปจนกว่าน้ำจะแห้งงวดเหมือนเดิมนะคะ ส่วนในขั้นตอนนี้แนะนำอย่าให้น้ำเชื่อมกล้วยแห้งเกินไปนะคะ เพราะเราจะเก็บน้ำเชื่อมไว้สำหรับราดกล้วยด้วยค่ะ โอเคนะ ในขั้นตอนนี้เราก็จะยกกล้วยของเราออกไปพักไว้ให้คลายร้อนก่อนค่ะ จากนั้นค่อยมาจัดเสิร์ฟ แค่นี้ก็เสร็จเรียบร้อยค่ะสำหรับวิธีทำกล้วยเชื่อมน้ำว้าให้สีแดงสวย ก็เป็นสูตรที่ทำง่ายนะคะ ยังไงก็ลองไปทำกันดูค่ะ ส่วนวิธีการทำเราก็ได้อธิบายอย่างละเอียดในคลิปแล้วนะคะสำหรับท่านไหนที่ยังไม่เข้าใจ ก็สามารถเม้นมาสอบถามกันได้ค่ะ เดี๋ยวเราจะตอบให้ทุกคำถามที่เราสามารถตอบให้ได้นะคะโอเคค่ะสำหรับวิธีการเก็บรักษานะคะ ก็สามารถเก็บใส่กล่องภาชนะที่มีฝาปิด แล้วก็เก็บไว้ในตู้เย็นค่ะ ก็จะสามารถเก็บได้1เดือน สำหรับท่านที่สอบถามมานะคะ ว่าทำไมเก็บไว้ในตู้เย็นแล้วเนื้อกล้วยมีลักษณะที่แข็ง เป็นเพราะเราใช้เป็นกล้วยที่สุกหามเกินไปค่ะ ถ้าอยากให้กล้วยมีลักษณะที่นุ่มและนิ่ม แนะนำให้ใช้เป็นกล้วยที่สุกกำลังดีแบบนี้เลยนะคะ ส่วนวิธีการเก็บรักษาข้างนอกนะคะ แนะนำให้เก็บแค่1สัปดาห์ เพราะเราไม่ได้ใส่สารกันรานะคะ อีกหนึ่งอย่างที่อยากจะแนะนำนะคะ ไม่แนะนำให้ราดกะทิลงไปในกล้วยเชื่อม เพราะจะทำให้กล้วยเชื่อมของเราเสียง่ายค่ะ ถ้าเราอยากจะทานนะคะ ก็ให้นำแยกออกมา จากนั้นก็ใช้น้ำกะทิราดต่างหากแบบนี้ค่ะ ก็จบลงไปเรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับวิธีทำกล้วยน้ำว้าเชื่อม สูตรนี้เป็นสูตรที่ทำง่าย อยากให้ไปลองทำกันดูค่ะ ส่วนวันนี้เราก็ขอฝากคลิปนี้ไว้ด้วยนะคะ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ